ในยุคที่การแข่งขันทางธุรกิจมีความเข้มข้นมากขึ้น สิ่งเล็กๆ น้อยๆ ที่เคยถูกมองข้าม กลับกลายเป็นปัจจัยสำคัญในการสร้างประสบการณ์ที่ยอดเยี่ยมให้กับลูกค้า ความสม่ำเสมอในภาพลักษณ์สินค้าและบริการ เป็นกุญแจสำคัญในการสร้างพลังและคุณค่าให้กับแบรนด์ แต่เมื่อใดก็ตามที่เราขาดความสม่ำเสมอ นั่นหมายความว่าเรากำลังส่งข้อความที่ไม่ดีให้กับลูกค้า ซึ่งอาจทำให้ความไว้วางใจและความภักดีของลูกค้าหายไป อย่างไรก็ตาม ความสม่ำเสมอไม่ได้หมายความว่าทุกอย่างจะต้องเหมือนกันหมด เราสามารถสร้างสรรค์สิ่งใหม่ๆ ที่ตอบสนองความต้องการของลูกค้าได้อย่างอิสระ ความคิดสร้างสรรค์จะช่วยสร้างผู้นำที่มีภาวะผู้นำ กล้าคิด กล้าทำ และกล้านำเสนอในมุมมองที่แตกต่างภายใต้ขอบเขตของวิสัยทัศน์ พันธกิจ และคุณค่าหลักขององค์กร ซึ่งจะช่วยสร้างทีมงานที่มีความสามารถและความมุ่งมั่นในการให้บริการที่ดีที่สุด ความเข้าอกเข้าใจเป็นคุณสมบัติที่สำคัญสำหรับผู้นำเชิงสร้างสรรค์ ไม่ว่าจะเป็นการให้บริการในสภาวะปกติ หรือเมื่อต้องรับมือกับการร้องเรียนจากลูกค้า การแสดงออกเชิงพฤติกรรมที่เหมาะสม และการหาวิธีการที่จะตอบสนองความต้องการของลูกค้าได้ดียิ่งขึ้น จะช่วยเปลี่ยนลูกค้าที่ไม่พึงพอใจ ให้กลับมาเป็นลูกค้าที่มีความพึงพอใจและภักดีต่อแบรนด์ได้อย่างน่าประทับใจ ซึ่งจะช่วยสร้างความสัมพันธ์ที่ดีกับลูกค้า และเพิ่มโอกาสในการเติบโตของธุรกิจในระยะยาว
โดยการแสดงออกเชิงพฤติกรรมที่เหมาะสม และการหาวิธีการที่จะตอบสนองความต้องการของลูกค้าได้ดียิ่งขึ้น โปรแกรมนี้มีวัตถุประสงค์เพื่อสร้างความเข้าใจอย่างลึกซึ้งเกี่ยวกับแบรนด์ และความสำคัญของการสร้างความจงรักภักดีให้กับลูกค้า รวมถึงการสร้างวัฒนธรรมองค์กรแห่งความไว้วางใจและความน่าเชื่อถือ โดยมุ่งเน้นให้พนักงานสามารถเข้าใจลูกค้าและเพื่อนร่วมงานได้อย่างแท้จริง และสามารถวิเคราะห์ความสัมพันธ์ระหว่างสัจธรรมเกี่ยวกับมนุษย์ กับประสบการณ์ของลูกค้าและเพื่อนร่วมงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ
ด้วยการผสมผสานระหว่างการนำเสนอ การอภิปราย การระดมความคิดและกิจกรรมที่หลากหลาย โปรแกรมนี้จะช่วยผู้เข้าร่วมสามารถพัฒนาทักษะและความรู้ที่จำเป็นในการสร้างความสำเร็จในธุรกิจได้อย่างมีประสิทธิภาพ โปรแกรมนี้ออกแบบมาเพื่อผู้บริหาร หัวหน้างาน ผู้ช่วยหัวหน้างาน และหัวหน้างานระดับต้น โดยมีจำนวนผู้เข้าร่วมที่เหมาะสมระหว่าง 20-25 คน เพื่อให้สามารถสร้างประสบการณ์การเรียนรู้ที่มีคุณภาพและมีประสิทธิภาพสูงสุด โปรแกรมนี้มุ่งเน้นการปฏิบัติจริงถึง 60%เพื่อให้ผู้เข้าร่วมสามารถเรียนรู้และฝึกฝนทักษะใหม่ๆ ได้อย่างมีประสิทธิภาพ นอกจากนี้ยังมีส่วนของทฤษฎี 20%เพื่อให้ผู้เข้าร่วมมีความเข้าใจพื้นฐานที่จำเป็น และส่วนของการสะท้อนสิ่งที่ได้ และการนำไปปรับใช้ 20%เพื่อให้ผู้เข้าร่วมสามารถนำความรู้และทักษะที่ได้รับ ไปประยุกต์ใช้ในงานของตนและอย่างมีประสิทธิภาพ และเกิดผลลัพธ์ที่ดี
การแบ่งสัดส่วนนี้จะช่วยให้ผู้เข้าร่วมสามารถเรียนรู้ และพัฒนาทักษะได้อย่างครอบคลุมและรอบด้านทำให้สามารถนำความรู้และทักษะที่ได้รับไปประยุกต์ใช้ได้อย่างมีประสิทธิภาพ และเกิดประโยชน์สูงสุดในงานของตน
4 หัวข้อหลักสู่ความเป็นผู้นำที่ยอดเยี่ยม พนักงานพร้อมที่จะเปลี่ยนตัวเองให้เป็นผู้นำที่ยอดเยี่ยมหรือไม่ หลักสูตรนี้จะพาพนักงานไปสู่ความสำเร็จด้วย 4 หัวข้อหลัก ที่จะช่วยพัฒนาทักษะและความรู้ของพนักงาน 1. วิสัยทัศน์ที่ชัดเจน A vision focuses the mind. กำหนดทิศทางและเป้าหมายที่ชัดเจน เพื่อความสำเร็จในอนาคต 2. บุคคลสร้างสรรค์ Creative Person พัฒนาความคิดสร้างสรรค์และนวัตกรรมเพื่อแก้ปัญหาและสร้างโอกาสใหม่ๆ 3. การชนะให้ได้มากที่สุด Win as much as you can. เรียนรู้เทคนิคการทำงานเป็นทีม ความไว้วางใจ และความไว้เนื้อเชื่อใจ เพื่อสร้างความสำเร็จร่วมกัน 4. ผู้นำที่เราชื่นชม Our admired leaders ศึกษาคุณสมบัติพนักงานและคุณลักษณะของผู้นำที่ผู้คนชื่นชม เพื่อเป็นแบบอย่างและแรงบันดาลใจที่ดี โดยการเรียนรู้และฝึกฝนผ่าน 4 หัวข้อหลักนี้ พนักงานจะสามารถพัฒนาทักษะ และความรู้ที่จำเป็นในการเป็นผู้นำที่มีประสิทธิภาพ และประสบความสำเร็จ พนักงานพร้อมที่จะเริ่มต้นการเดินทางสู่ความเป็นผู้นำที่ยอดเยี่ยมของพนักงาน
ปลดล็อกพลังความคิดสร้างสรรค์ใน Creative Leader คุณจะได้สัมผัสประสบการณ์การเรียนรู้ที่ท้าทายและสร้างสรรค์ ผ่านกิจกรรม Paper Sculpture และ Creative Picture ที่จะกระตุ้นให้คุณคิดนอกกรอบ และปลดปล่อยศักยภาพในการเป็นผู้นำที่มีความคิดสร้างสรรค์ ค้นพบวิธีใหม่ๆ ในการแก้ปัญหา นำเสนอไอเดีย และสร้างความเปลี่ยนแปลงด้วยความมั่นใจและพลังสร้างสรรค์